สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอ่ะตื่นเช้ามากอะ จิบกาแฟซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะก่อนจะลุยเวียก อ่ะเชื่อว่าหลายท่านคงจะให้ความสนใจกับข่าวนะพี่น้องโดยเฉพาะข่าวเกี่ยวกับแผ่นดินไหวนะครับทางกรุงเทพกรุงไทยและก็เขตปริมณฑล ที่จริงมันเล่าลงมาจากทางภาคเหนือด้วยพี่น้องนะครับสุโขทัยยังลงมาพุ่นละนะครับพี่น้อง นะครับก็ได้เบิ่งในสื่ออยู่นะบางหม่องก็เป็นตาย่านบางหม่องก็รุนแรง บางหม่องก็พอแต่สั้นๆนี่แหละนะครับพี่น้อง หม่องที่รุนแรงก็อาจจะมีการ พังทลายของสิ่งก่อสร้างแถวจตุจักรเนาะตึกพังเพราะว่าสามสิบกว่าชั้นกำลังเฮ็ดอยู่ดีๆพังบึ้มลง ก่อขึ้นมาส่วนสิได้ มาพังลงภายในพริบตา <laughs> นะครับอ่ะเป็นถือว่าเป็นภัยธรรมชาติภัยพิบัติซึ่งเฮาบ่สามารถที่จะห้ามมันได้ และก็บ่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่ามันสิเกิดมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะอีกหนึ่งอาทิตย์ไหวนะมันก็บอกบ่ถูกเนาะนะครับของเรานี่นะครับ มันบ่คือการพยากรณ์อากาศคาดการณ์ฝนเนี่ยเพราะว่าอ่าพวกฝนฟ้าอากาศลมพายุพายุนี่นะครับมันมีเครื่องไม้เครื่องมือตรวจจับ ปุ่นหมุนลุยอยู่กลางทะเลนี่ความเร็วเท่านี้อีกเท่านี้มือฮอดเฮามันสามารถเตือนได้เฮาก็เตรียมตัวทันแต่ไอ้เจ้าไหวนี่ที่ มันเตือนได้ล่วงหน้าก็บ่เกินสิบนาทีไปเฮ็ดหยังก็บ่ทันแล้วเด้ออีกสิบนาทีแผ่นดินจะไหวซั่นเก็บหยังก็บ่ทันละ อันนี้เอาชีวิตรอดไปก่อนเนาะ ขอแสดงความเสียใจนะครับกับผู้ที่สูญเสียผู้ที่ได้รับผลกระทบเนาะ เหตุจังได้ละนะครับภัยธรรมชาตินะครับ ซึ่งมันก็เกิดทุกปีเกิดอยู่ทุกๆแทบทุกหม่องทุกที่นะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่า <coughs> อาจจะว่าไปแล้วนะครับ แผ่นดินของเฮาหรือเปลือกโลกของเฮาซ้ำมันลอยอยู่ในน้ำเด้พี่น้องนะครับ น้ำติงเนี่ยมันก็ติงน้ำหลดนะครับ เกิดการเลื่อนของแผ่นเปลือกโลกก็คือแผ่นดินนี่แหละนะครับพี่น้องบางเทื่อมันขี่กันอยู่มันเลื่อนลงมาเขาล็อกพอดีบางเทื่อมันอยู่ในล็อกของมันดีๆเลื่อนขึ้นไปขี่กันอยู่ก็มีนะครับ เป็นการเปลือกโลกที่ยังไม่สงบตัวเนาะ นะครับมันจะเป็นเขตไผเขตมันอยู่ดอกไอ้ที่ไว้อยู่นี่ก็บอกว่าเป็นเขตนี่ก็ รอยเลื่อนสกาย นะครับพี่น้อง สิบปีสี่ศาสตร์มันจะติ่งเท่านึงว่าท่านว่า <laughs> แต่จะติ่งดูเถอะจะได้อย่าอย่าติ่งในยุคเข้าครับวิทย์เข้าไปแล้วติ่งก็บ่ว่าดอกแต่ว่าอย่ามาติ่งช่วงข่อยกำลังยั่งเนี่ยนะย่านเนาะพี่น้องเนาะอ่ะนะครับจังได๋ก็สู้ๆนะครับ มีหลายท่านถามมาเขาจะมีวิธีรับมือจังได๋ห่วยจะรับมือจังได๋แล้วก็แผ่นดินไหวไม่ค้ำไว้เบิ่งจังได๋ <laughs> นี่ละมองนี่ละมองมันสิไหวหาแนวค้ำมาจัง มันกับ อ่ะมันเป็นสิ่งที่คาดการณ์ยากเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นสิ่งที่คาดการณ์ยากผู้บางคนก็ไป ตำหนิตีติ่งหน่วยงานทางรัฐว่าคือบ่เตือนเนี่ยมันสิไหว อ่าซึ่งหน่วยงานทางรัฐก็โอ้ยมันขาดเกินความคาดหมายจักมันสิไหวจังได๋เฮาบ่สามารถคาดการณ์ได้แต่หมอดูเนี่ยยังเว้าถือบ่ อ่ะทราบบ่ได้กับหมอดูก็ได้ <laughs> หมอดูคู่หมอเดาฟังหูไว้หูพี่น้องนะครับ บางเทื่อก็ไปเชื่ออะไรก็เฮ็ดให้เฮาวิตกกังวลจนเกินเหตุ แผ่นดินบ่ไหวดอกแต่ว่าเฮาสิประสาทกินติไปเชื่อเกินเหตุแล้วอ่ะจังได๋ก็ พยายามรับมือกับสถานการณ์ ซึ่งซึ่งหน้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับใส่สติปัญญาไหวพริบ สตินะเป็นสิ่งสำคัญเนาะพี่น้องเนาะสติเป็นสิ่งสำคัญนะครับตั้งสติให้ดีแล้วก็ คิดอ่านการเป็นนะครับ <coughs> บ่ต้องตื่นตกใจจนเกินเหตุ นะครับก็เชื่ออยู่ดอกผู้ใดก็ย่านตายทุกคนละแต่ว่าบางเทื่อมันก็ต้องมีสตินะครับ เศรษฐกิจซุมื้อนี้พี่น้องนะครับหลายท่านคิดว่าจังใดนะครับมันที่จริงมันก็บ่แม่นแต่ประเทศเฮาดอกนะครับทั่วโลกนะครับ ที่เจอภาวะแบบนี้เนาะ ภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองฝืดก็คือมันเฮ็ดหยังก็ พอดีคัดๆยากๆบ่สะดวก หาเงินก็บ่คล่องปานใด ทำมาค้าขายก็บ่พอสิได้คนบ่ค่อยมีเงินซื้อว่า เกษตรกรก็อ่านราคาของผลผลิตก็บ่เท่าใดซั่นนี่ ราคาดีเพราะ <coughs> ราคาดีเพราะบ่มีขายคือยางพาราส่วนนี้ราคาพอฟัง แต่ว่ากรีดแล้วกรีดเดียวโดนๆจังย่อยปอกเท่านี้จักสิเอาหยังมาขายครับ ช่วงหน้าฝนน้ำท่าอุดมสมบูรณ์กรีดไหลจากจากบ่ถูกบ่เฮ็ดจังได๋ล่ะราคาถูกถือว่า นะเฮากำหนดราคาผลผลิตบ่ได้เนาะนะครับ นี่สำหรับผู้เพิ่นอ่าทำเพื่อค้าเพื่อขายแต่ทำเพื่ออยู่เพื่อกินเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเพื่อพอเพียงเนี่ยจะบ่ค่อยประสบปัญหาปานใด อ่ามีหลายเขาก็กินหลายมีน้อยเขาก็กินน้อยหลายซะแท้ๆกินบ่ไหวเขาก็ไปขายได้ห้าได้สิบก็เอาสินะ นะครับสำหรับผู้ที่เฮ็ดแบบพอเพียงจะจะบ่ค่อยประสบปัญหานะครับพี่น้องนะครับ ก็คือการที่จะพอเพียงได้นะครับมันจะต้องมีการวางแผนนะพี่น้องครับวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับและก็การปฏิบัติที่เป็นขั้นเป็นตอนมาบ่แม่นปุ๊บปั๊บมาจะให้พอเพียงหรือบ่แม่นนะครับมันต้องค่อยเป็นค่อยไปนับตั้งแต่บันไดขั้นแรกคือเพิ่นว่านะครับ เริ่มวางรากฐานมันวางโครงสร้างพื้นฐานเช่นเขาจะเฮ็ดสวนเกษตรพอเพียงนะครับ นอกจากมีพื้นที่แล้วนะครับเขาต้องมีการวางแผนวางผังที่ลุ่มเฮ็ดหยังที่โน่นไว้จะเฮ็ดหยังแหล่งน้ำเอาแหล่งน้ำไว้นี่เลยการที่จะพันน้ำมาทางเส้นมันต้องมีการวางแผนนะครับพี่น้องวางแผนแล้วเฮ็ดไปเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปใช้เวลานะครับต้องอาศัยความใจเย็นพอสมควร บ่แม่น จ้างรถมาขุดมาเลิงตึงตั้งลงทุนเป็นแสนแสนล้านล้าน มาเก็บขึ้นเทื่อหาเทื่อสิบนี่พวกเราคนใจออกแม่นบ่ลงทุนไป ห้าหกแสนแล้วขายหมึกพริกได้เทื่อละเก้าบาทสามสิบบาทแม่นบ่วะนะครับ <coughs> นะครับ คือถ้าเขาเอาเงินเป็นตัวตั้งเขาจะท้อทันทีเลยนะครับถ้าเขาเอาเงินเอารายได้ที่เป็นตัวเงินเป็นตัวตั้งเขาจะท้อทันทีนะครับมีเกษตรกรหลายท่านคือกันที่หลงทางการจากการนำเสนอของสื่อ สื่อหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องนั่นช่องนี่ YouTube Channel นั่น Channel นี่นะครับ หนึ่งไร่หนึ่งแสนหนุ่มธนาคารลาออกมาเลี้ยงเป็ดรายได้เดือนละห้าหมื่น คือเอาเงินเป็นตัวล่อนั่นแหละนะครับเอาเงินเป็นตัวล่อ โอ้เขาเลี้ยงเป็ดเดือนละห้าหมื่นเฮาเฮ็ดนำกันนะ มันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่จะนำไปสู่เงินห้าหมื่นบ่แม่นว่าเลี้ยงเราได้ห้าหมื่นคือจังผู้นั้นเลยเขาก็จะต้องมีเหตุปัจจัยมีเหตุมีผลของเขาละมันจังได้นะพี่น้อง นะครับฉะนั้นพี่น้อง ถ้าเราไปยึดเอาตัวเงินเป็นตัวตั้งยึดเอาตัวรายได้เงินเป็นตัวตั้งเนี่ยนะครับ จะลำบากใจทันทีบางคนเบิดกำลังใจก็มีนะ คือจังมีการเอามาวิพากษ์วิจารณ์กันว่า ทำเกษตรพอเพียงทำเกษตรทฤษฎีใหม่ทำโคกหนองนาเนี่ย เจ๊งกันเป็นแถวๆ ถ้ายังไม่รู้จริงอย่าเพิ่งลงมือทำที่จริงก็เป็นของเขาแหละครับบ่ฮู้จริงก็อย่าเพิ่งเฮ็ดนะครับเพราะว่ามันก็ต้องเกิดจากความเข้าใจการเรียนรู้การวางแผนที่ดีเนาะ ครับ อีกสำคัญหนึ่งก็คือทำค่อยเป็นค่อยไปเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ อย่าไปหยุดเอาที่เงินเป็นตัวตั้งเลี้ยววุ่นยุดยอดดอยบนหอเงินโพวอที่จะได้สิไปฮอดหอเงินได้ เจ้าใช้เลยบ่แม่นนะครับมันเทื่อไปบ่ถึงจริงๆจบขาสีฟ้านะครับต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับพี่น้อง นะครับค่อยเป็นค่อยไปมีการวางแผน ว่าง่ายๆคือขั้นแรกเนี่ยต้องได้กินซะก่อนเฮ็ดจังได๋จังสิได้กิน นะครับเฮ็ดจังได๋จังสิได้กินปลูกอันนี้ลงไปเลยเฮ็ดจังได๋จังสิเป็นต้นขึ้นมาเฮ็ดจังได๋จังสิเป็นดอกเป็นผลเป็นหมากนะครับต้องต้องคิดไปจังซี่ก่อนบ่แม่นว่าโอ๊ยกำลังสิลงมือปลูกกำลังหยอดเม็ดลงไปในหลุมนี่ขายซะเนาะคันเป็นหมากมันนี่เนาะว่าคันใหญ่มันนี่ขายซะเนาะราคาเท่าใดเนาะซั่นน่ะคันพี่น้องไปคือจังซี่เนี่ยโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จน่ะยากนะครับพี่น้อง นะครับ แต่ถ้าพี่น้องคิดว่ากำลังหยอดเม็ดลงไปโอ้ยเฮ็ดจังได๋เนาะมันงอกขึ้นมามันจังสิงาม อ่าสูตรหมากดกสูตรใดเนาะเขาเบิ่งซองนั้นซองนี้ก็น่านำมาปรับปรุงใช้เนี่ย จนกระทั่งนำไปสู่ผลสำเร็จก็คือหมากเต็มต้นผลผลิตดีนะครับการค้าการขายการอยู่การกินเฮาก็จังมาว่าทีหลังนะครับ ให้มันผ่านไปเป็นขั้นๆจังซี่ก่อนเนาะอ่ะมื้อนี้มา เว้ากันเล่นคุยกันนัวหัวม่วนพี่น้องนะครับยามมื้อเช้าก่อนจะไปเกลือไก่ บอกว่ามีหลายท่านเขามาเศร้าทุ่ง ขุดอันนั้นอันนี้ลงมือปรับพื้นที่เบิดไปหลายแสนแล้วเฮ็ดจะได้สิได้ขึ้นเนี่ย หากขายผักได้ยี่สิบบาทได้สามสิบบาทมื้อละห้าสิบหกเซนแม่นบ่เนี่ยเงินแสนปานใดสิได้ขึ้น ทุ่มไปเป็นแสนเก็บขึ้นมื้อละห้าละสิบนี่ไหวบ่เนี่ย นะครับ <coughs> ทุกอย่างมันต้องมีเวลาเวลามันต้องอาศัยเวลานะครับอาศัยเวลาความอดทนความตั้งใจ นะครับข้อสำคัญคืออย่าไปหวังรวยเงินกันไปนะครับ เคยจ้างโจรจันใดบอกว่าถ้าอยากรวยอย่ามาทำอาชีพเกษตร เพราะว่ารวยในที่นี้หมายถึงรวยเงินนะครับ เพราะว่าอาชีพเกษตรไม่ได้ทำให้คนมีเงินเป็นกอบเป็นกำนะอันนี้ครับอยู่ที่มุมมองเนาะผู้เขาก็มีจริงๆก็มีอยู่หรอกนะครับ แต่ก็เขาจะได้นะเขาก็ผ่านอีหยังมาเนี่ยนะครับ ในการ ปฏิบัติในการลงมือจริงๆนะมันบ่เป็นของง่ายนะครับมีปัจจัยหลายๆอย่างที่เป็นตัวแปรนะครับพี่น้อง <coughs> บ่แม่นว่า ผมปลูกผักห้าไร่เดือนละห้าหมื่นเว้าก็ได้อยู่แต่ว่าบัดลงมือจริงๆส่วนสิฮอดเงินห้าหมื่น ส่วนผักสิใหญ่ส่วนสิ พี่ละเริ่มได้เตรียมดินเตรียมพันธุ์เตรียมหยังการดูแลกันหยังมันยากนะครับพี่น้อง นะครับเชื่อว่ามีหลายท่านคงจะได้เบิ่งคลิปของ ด็อกเตอร์เกริก มีมุ่งกิจบ่หรือมุ่งมีกิจเอียงนี่แหละนะครับที่เพิ่นว่าทำนาหนึ่งไร่ได้ข้าวหกตันนะครับพี่น้อง บ้านเฮาบ่เอาปานนั้นก็ได้ดอกหนึ่งไร่ได้จักเจ็ดสิบถังแปดสิบถังนี่ก็เอาละเนาะ เจ็ดร้อยแปดร้อยโลตันหนึ่งสองตันก็เอาละได้เป็นตันถือว่าโอเคได้ไร่หนึ่งเนี่ยได้เข้าตันหนึ่งเนี่ยถือว่าดีเติบเลยนะครับส่วนไปได้ฮอดหกตันบัดนั้นวะ มั่วแล้ว <laughs> นะครับอาเว้านะมันง่ายได้อยู่นะครับพี่น้องแต่การลงมือจริงๆจะที่จะไปสู้ตรงนั้นนะ นะครับมันก็บ่เป็นของง่ายปานใดไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ล้มลุกคลุกคลาน ที่จริงจะไปจะไปตั้งเป้าจังซั่น ตั้งว่าเฮ็ดจะได้จังสิได้หลายที่สุดเฮ็ดจะได้จังสิได้ผลผลิตดีที่สุดนี่ พอนะครับดีที่สุดอาจจะบ่ฮอดหกตันก็ได้ <laughs> อาจจะได้เจ็ดร้อยแปดร้อยเอ่อ เจ็ดสิบถังแปดสิบถังอ่า เจ็ดร้อยแปดร้อยโลตันหนึ่งสองตันนะครับ นะครับ บ่ต้องไปตั้งเป้าไปปานพุ่นเนาะ <coughs> เมื่อบืนบ่ถึงมันสิลำบากลำบากใจบ่สบายใจนิดเองนะครับ อ่ะคลิปนี้คุยกันเล่นพี่น้องนะครับให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆ อ่าท่านผู้ชมท่านใดจะนำไปปรับใช้รวมทั้งผู้บอกนี่ก็ปรับไปเรื่อยๆพี่น้องปรับใช้ไปเรื่อยๆนะครับอันนั้นผู้ดีว่าไหมอันนี้ผู้ดีว่าไหมเอออันนั้นดีเออสารตัว เอออันนี้คืออยู่เว้ยสารตัวอันนี้บ่เป็นท่าไปฟาดเขาปลา <laughs> นะครับคิดอย่างหลายชีวิตเนาะ อ่ะคลิปนี้เท่านี้พี่น้องสวัสดีครับ